มา มา นี่คำใหญ่ๆ นี่ไส้มัน ไส้มันเลย โอ้ บ่อยากทดเอา สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับเซียงเมียงพาซ่วยพี่น้อง เซียงเมียงพามาซ่วยอ่อมปลาค้อใหญ่ แซ่บๆ นัวๆ เลย แซ่บๆ นัวๆ เลย มีกับผักก็มีแล้วพี่น้อง มีแต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหมือนเดิม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหมือนเดิม เอาข้าวเหนียวตั้งนี่พี่น้อง แจ่วปลาแดกถ้วยเก่า แต่ว่าเพิ่มเติมใส่ไป แซ่บๆ อ่อมปลาค้อใหญ่ ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอม ใส่ผักอีตู่นะ ใส่ปลาแดกดิบ หอมๆ แซ่บๆ มา มา บ่เว้าหลาย สิพาซ่วย มา ลุย ผู้ใดกินข้าวอยู่หามานั่งกินพร้อมกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มาลุยๆ เซียงเมียงพาซ่วยมา ใส่อ่อมปลาค้อใหญ่ๆ แซ่บๆ ทดสอบน้ำมันก่อนพี่น้อง ทดสอบ <coughs> หอมปลาแดกดิบ ใส่ปลาแดกดิบเข้าไป หอม <coughs> ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนื้อมัน ผักมัน บ่มีแนวคุยปลาแดก <coughs> ใส่ซ้อนหน่อย อันนี้ใส่กลางครับ <coughs> อันนี้ โอ้ โตใหญ่ คุยปลาแดก คุยปลาแดก ปลาตอนหนึ่ง ผักพัน โอ้ คำเขาเหี่ยพี่น้องเลย มา มานี่คำใหญ่ๆ นัวดี เบิ่งมีฮอดไส้นะพี่น้อง เบิ่งตัวมันแบบใหญ่ปานใด ตัวมัน ตอนนี้เฮ็ดพิเศษเลย ตอนใหญ่ๆ โอ้โห แซ่บๆ ดึงคีบออกก่อน เก็บคีบออกก่อนพี่น้อง <coughs> จะได้กินง่ายๆ บังเอาเลย โอ้โห เนื้อมัน สีสันหลังนะ นี่เนื้อสัน โอ้โห ตอน คุยไปแล้วเข้าไป ผักชีสาม โคตรนัว แซ่บอีหลี ตักปลาแดกไปก่อนพี่น้อง โอ้ เผ็ดคือกันเด้อ ใส่บักพริกกำหนึ่งอะ ตำเครื่องมันน่ะ เนื้อยังแน่นอะ เนื้อโคตรแน่นเลยอะ นัว <coughs> บอกเลยนัว สิพามากินไส้กันพี่น้อง กินไส้กัน โอ้โห ไส้นี่มั้ง กินไส้แซ่บๆ เบิ่งไส้มัน โอ้โห มีอันนี้ติดมาเลย มีไส้มัน ไส้มันเลย โอ้โห อื้อหือ บ่อยากทดเอา อื้อหือ ไส้อย่างนัว เนื้อแน่นดีดี โอ้ โคตรแซ่บนี่ ว่ามันบ่แซ่บ อ่อมโคตรหอมเลย ใส่ปลาแดกสดนะ คุยกับปลาแดกพร้อม โตมันแซ่บ พอ เอ้า ปิดกล้องเขาหน่อย คอนี่มักไส้ที่สุด แล้วแม่ผู้เฒ่าไปให้เด็กน้อยกิน ผู้เฒ่าว่ามันแซ่บ อื้อหือ นัว เฮ็ดใหม่ๆ มากินแซ่บๆ โคตรหวาน เนื้อปลายังแน่นเลย อื้อหือ แซ่บดีๆ ปลาค่อนาพี่น้อง เขาสูบบ่อ ก็เลยไปซื้อเขามา เขาบ่ได้เลี้ยง เขาปล่อยเองธรรมชาติ ซื้อมา เอาพี่น้อง คลิปนี้ขอลำขอลาพี่น้องป้องปาย เซียงเมี่ยงพาซวย ฝากช่องเซียงเมี่ยงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้มันนะพี่น้อง เลือกกดแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนให้เซียงเมี่ยงพาซวยนะครับ ไป เซียงเมี่ยงบ่มีหยังมากมายนะครับ ไปละครับผม